เหรียญนิกเกิลที่ระลึกวาระ นะครับที่สิบหกหรือบางทีก็เขียนว่าวาระที่สิบห้านะครับอ่าแล้วแต่วาระที่เท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับแต่เรารู้รายละเอียดของเหรียญกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญครบหนึ่งร้อยปีกรมบัญชีกลางนะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเหรียญบ้านเล็กนะครับเพราะว่า ด้านหลังนะครับจะเป็นตึกนะครับของกรม บัญชีกลางนะครับ เรามา รู้จักเหรียญกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับเหรียญที่ระลึกหน้ามูลค่าหน้าเหรียญคือสองบาทนะครับ เป็นเหรียญที่ครบรอบวาระวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามมีการประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญมีทั้งสิ้นหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เหรียญในชนิดราคาอื่นในวาระเดียวกันนะครับในเหรียญที่ระลึก รูปแบบวาระนะครับโอกาสเดียวกันเนี่ยจะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทสีเดียวนะจะไม่ใช่เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญด้านหน้าของเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบพลเรือนปกตินะครับและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจักรีปกตินะครับทั้งสองพระองค์พินพระพักตร์ทางเบื้องขวา นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านล่างนะครับจะมีข้อความว่ารัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่เก้านะครับ โดยมีสัญลักษณ์จักรีบรมราชวงศ์นะครับประกอบลายกนกขั้นระหว่างข้อความดังกล่าว นะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญขออนุญาตพลิกให้ชมนะครับด้านหลังของเหรียญกัน พลิกชมด้านหลังของเหรียญนะครับกลางเหรียญมีรูปตึกของกรม สารบาญชีนะครับด้านหน้าของตึกดังกล่าว มีองค์ประกอบเป็นรูปแสดงวิวัฒนาการนะครับเกี่ยวกับการดำเนินงานของกรมบัญชีกลางนะครับตั้งแต่แรกจัดตั้งโดยมีรูปถุงบรรจุเงินลูกคิดเครื่องคิดเลข เครื่องคอมพิวเตอร์ ด้านบนตึกดังกล่าวนะครับมีรูปเครื่องหมายราชการนะครับของกรมบัญชีกลาง นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนก็จะมีข้อความว่าหนึ่งร้อยปีกรมสารบาญชีนะครับวงเล็บ สองพันสี่ร้อยสามสิบ สาม วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ขีดกรมบัญชีกลาง วงเล็บเปิด สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วงเล็บปิดนะครับ ด้านขวาก็จะมี ด้านซ้ายจะมีเลขกำกับนะครับ เป็นเลขสองไทย ด้านขวาก็จะมีคำว่าบาทนะ และก็มีข้อความว่า ประเทศไทยนะครับ นั่นเอง นะ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ นี่นะ เรามาดูรายละเอียดกรมบัญชีกลางกันนะครับ กรมบัญชีกลางนะครับ อยู่ในหน่วยงานสังกัดต้นกระทรวงการคลังนะครับ ในส่วนของวิสัยทัศน์แน่นอนแหละ กรมบัญชีกลางกำหนดดูแลและบริหารการจัดการเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ โดยมีพันธกิจ ห้า ประการด้วยกัน หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์แนวปฏิบัติด้านกฎหมายการคลังการบัญชีการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ นะครับ การตรวจสอบภายในค่าตอบแทนและสวัสดิการเงินนอกงบประมาณลูกจ้างนะครับ และความรับผิดทางละเมิดนะของเจ้าหน้าที่รัฐให้สอดคล้องกับการรักษาวินัยและความยั่งยืนทางการคลัง นะครับ แล้วก็สอง บริหารเงินสดภาครัฐ บริหารการรับจ่ายเงินนะให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย สาม สนับสนุนการบริหารเศรษฐกิจการคลังในส่วนภูมิภาค สี่ พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรนะครับ ภาครัฐทางด้านการบริหารการเงินภาครัฐ ห้า เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ทางการคลัง นั่นเองนะครับ นี่คือพันธกิจทั้งห้าประการนะครับของ กรมบัญชี กรมบัญชีกลางนั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของกรมบัญชีกลางรายละเอียดต่างๆได้นะครับที่ ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลนะให้ท่านได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เอาละเรามา ดูประวัติกรมบัญชีกลางคร่าวๆหน่อยหลังจากที่รู้พันธกิจไปแล้วนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้ตาพระราชบัญญัติสำหรับกรมพระคลังมหาสมบัติ แลว่าด้วยกรมต่างๆนะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่วันอาทิตย์ เดือนห้าแรมสิบสองค่ำปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ในการนี้ได้แยกกรมทำ ออกจากกรมพระคลังนะครับ และตั้งสำนักงานสำหรับงานการคลังณ หอ รัษฎากรพิพัฒน์นะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม รศหนึ่งศูนย์เก้า หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ นั่นเองได้มีการตราพระราชบัญญัติพระธรรมนูญหน้าที่ราชการกระทรวงพระมหาพระคลังมหาสมบัติกำหนดให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติมีหน้าที่จ่าย รักษาเงินนะครับแผ่นดินทั้งสัมภากร สัมภราชสมบัติพัสดุทั้งปวงนะครับกับถือบัญชีพระราชทรัพย์รับผิดชอบสำหรับแผ่นดินทั้งสิ้นและเก็บภาษีอากรเงินขึ้นของแผ่นดินโดยแบ่งงานออกเป็น สิบสาม กรมด้วยกันนะครับเพื่อให้เป็นระเบียบตามแบบสากลแบ่งกรมตามภารกิจงานที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนซึ่ง ประกอบไปด้วยนะครับ กรมเจ้ากระทรวงห้ากรมได้แก่กรมพระคลังกลางกรมสารบัญชีกรมตรวจกรมเก็บและกรมพระคลังข้างที่นะครับ แล้วก็อีก แล้วก็กรมขึ้นอีกแปดกรมนะครับแบ่งเป็นกรมเจ้า จำนวนเก็บภาษีอากรห้ากรมได้แก่กรมส่วยกรมสัมภากสัมภากรกรมสัมภ สัมภภาษีกรมที่ดินและกรมศุลกากร และกรมทำการแผ่นดินสามกรม รวมถึงกรมทำการแผ่นดินอีกสามกรมได้แก่กรมกษาปณสิทธิการนะครับกรมงานพิมพ์บัตรนะครับและ กรมราชพัสดุนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งปวงกรมสารบัญชีหรือกรมบัญชีกลางในปัจจุบันจึงถือกำเนิดเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม มีหน้าที่สำหรับจ่ายเงินแผ่นดินและถือสารบัญชีพระราชทรัพย์ทั้งหมดโดยมีอธิบดีรับผิดชอบการทั้งปวง นะครับมีรองอธิบดีสำหรับช่วยการแทนและมีนายเวรสี่นายคือเวรรับเวรจ่ายเวรแบงค์และเวรบัญชีนั่นเองนะครับ นะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับคร่าวๆนะใครอยากดูเกี่ยวกับ ทางกรมบัญชีกลางก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับอันนี้ผมพูดคร่าวๆให้ฟังละกันนะครับคลิปต่อไปจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรนะครับเหรียญที่ระลึกสองบาทแบบไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง